ข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวของเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้ร่วมกันเตรียมสถานที่ในการจัดงานปอยเหลิน 11 ซึ่งกำลังจะมาถึงค่ะ เจ้าหน้าที่กองช่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้เตรียมสถานที่รับงานประเพณีปอยเหลิน 11 ปี 2556 นะคะที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ โดยก็ได้มีการประดับโคมไฟที่บริเวณถนนสิงหนาถบำรุง ตั้งแต่บริเวณสี่แยกไฟแดงจนถึงบริเวณหน้าร้านอาหารไทยใหญ่ป้าสีบัวค่ะ และที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ เจ้าหน้าที่กองช่างอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็ได้ร่วมกันตั้งเวที ซึ่งจะใช้เป็นเวทีกลางในการจัดพิธี เปิดงานปอยเหลิน 11 ในครั้งนี้นะคะ โดยทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็ได้มีการปิดถนนนะคะ เพื่อไม่ให้รถสัญจรผ่านไปมาชั่วคราว เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพบรรยากาศของการเตรียมงานของทางกองช่างเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ 14 ตุลาคม 2556 ก็คงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับการเตรียมงานเตรียมเวทีต่างๆ ซึ่งก็จะมีพิธีเปิดขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคมนั่นก็คือวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ